นะครับ เอามาหอดมาหอดแล้วครับเซียนว่างไหนเป็นไหน
พาดพี่น้อง
พันดีไปครับงวดนี้
กะอืมฝันกะดีอยู่ทุกวันนี้
งวดที่ผ่านมาได้บ่ครับ
กะได้อยู่ครับผม
ได้อยู่
ครับ
ได้หลายปานใดพ่อไทยพ่อพ่อได้ใส่หนีอยู่แม่นบ่
อืมครับ พอได้ใส่ดีอยู่ <laughs> พอได้ซ่อมรถซ่อมลาอยู่
ครับ งวดที่ผ่านมาหัน
ครับ
ถือสามตัวหรือสองตัวครับ
สองตัว
สองตัวฝันได้บ่ครับ
ครับ
ฝันว่าจังไดงวดที่ผ่านมา
เอ้างวดที่ผ่านมากะว่าเป็นว่าไอ้อะไรล่ะ คนมาบอกครับ
โอ้ฝันว่าคนมาบอก
คนมาบอก
บอกเป็นโตเลยแม่นบ่ครับ
แมนครับแมน
อืมไปนอนต่างถิ่นหรือนอนอยู่บ้านที่ฝันนี่
นอนอยู่บ้านครับ
นอนอยู่บ้าน
ครับผม
โอ้ถือกติดต่อกันมาจากงวดแล้วได้ยินข่าวว่านี่ได้ยินว่าถือกอยู่เรื่อย
โอ้ เรื่อยครับสองงวดแล้ว
ถึกเรื่อยๆเด้
โอ้สองงวดแล้ว
ครับเรื่อย
อันนี้งวดอีสาม
แต่ว่าได้สองได้สองตัวแม่นบ่ครับ
ๆงวด ครับ
วันนี้งวดนี้เป็นงวดที่สามบ่
งวดที่สามครับมานอนตั้งจังนี่ละนอนตั้งทินเมืองมันก็เริ่มฟันดีอยู่มันขึ้นก็ได้
แม่นบ่ครับ ว่า
อืม
มาหาปูหายามาหาปูกุดแฮปูตาทิพย์นี่แม่นบ่ครับ
เออครับ ครับก็มาฝันฝันดีถือว่าโอ้ใครแน่อยู่
โอ้ เอาฝันว่าจังไดบอกบอกสู่พี่น้องฟังก่อนนะ
ก็เป็นก็เพื่อบ่บอกล่ะว่า
ครับ
อืมเก้าหาหาเก้าว่าสั่นมันนอนบ้านเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็เพิ่นก็วางสั่นมากก็จะเป็นแนวทางไป
เอา บอก บอกเป็นโตเลยบ่
ก็สิประมาณนั้นแหละครับ
ได้ยิน
ถือว่า
ได้ยินได้ยินเสียงเป็นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ติค่ะ
อ้าวเป็นผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า
เออ
ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
เสียงผู้เฒ่าผู้ชาย
แม่นครับเป็นห่มขาวห่มขาวแหละล่ะ
โอ้เห็นโตอยู่มันบ่
หัวงองอกหัวงอกห่มขาวห่มขาวล่ะ
ครับ
เพิ่นก็มาบอกกันละ
เว้าแต่ตัวเลขเท่านั้นบ่ได้บอกแนวอื่นบ่ครับ
ไม่ได้บอกแนวอื่นนะครับว่า
อืม
ก็เป็นบอกตัวเลขซ้ำใส่หูไว้
อืม
หาเก้าเก้าหาหาเก้าเก้าหาโยสิละ
โอ
มันขึ้นนี่
อืม
้ครับ
แต่ว่าบนบอกสองตัวได้บ่ได้บอกว่ามันมีสามตัว
อืม
ก็บอกว่าเก้าหาหาเก้าหาเก้าเก้าหาอยู่สิละ
ครับ
ขึ้น เออเอ้าคือไปตื่นเสด็จกันมาโอ้โห
อ๋อ อ่ะ ฝันตัวนี้ติ
โตฝันตัวนี้
โอ้เมื่อคืนนี้
เขาเพิ่นมาซ้ำใส่หูเลยล่ะ
ครับ
ก็ลองมันเป็นแนวทางไว้เพราะว่านอนต่างถิ่น
เก้าห้า เก้าห้าห้าเก้า
อืม แต่ว่าต่างถิ่นก็บ่เคยผ่านได้ล่ะ
ครับเมื่อคืนนี้เพิ่นไปนอนบ้านน้ำเนาะครับ
ครับ
เพิ่นมาตั้งแต่
พอดีก็มาถาม เอ้าว่าตรงกับบ้านเลขที่พอดีบ้านนี้
บ้านเลขที่
บ้านเลข
หนึ่งห้าเก้า
แม่นะครับ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งเก้าห้า
อืม
หนึ่งเก้าห้า
คันผู้ใดมักสามโตเนาะ
ครับ บ้านเลขที่ที่ไปนอนเมื่อคืนนี้นะครับ
เอา
แม่นครับ แต่ว่าก็ซ้ำมาสองสองตัวละก็ห้าห้าเก้า.